สวัสดีครับ ช่างดลมาสเตอร์คาร์ครับ วันนี้มีโอกาสได้ติดตั้งระบบแก๊ส MG นะครับ HS เป็นเครื่องยนต์เบนซิน ระบบ Direct Injection นะครับ มองหาพลังงานทางเลือก พลังงานทางรอด เพราะว่าราคาน้ำมันแพง ผู้ใช้รถนะครับ โทรปรึกษาช่างดลนะครับ แล้วก็ตัดสินใจครับนำรถที่รักนะครับ เป็นรถใหม่ป้ายแดงๆนะครับ มาติดตั้งระบบแก๊ส LPG เครื่องยนต์เบนซินนะครับ ระบบ Direct Injection หรือหัวฉีดตรงนะครับ ลงห้องเผาไหม้เลยนะครับ ต้องใช้ชุดแก๊สที่เป็นชุดพรีเมียมเท่านั้น และต้องเป็นชุดแก๊สที่ใช้สำหรับติดตั้งในรถเครื่องยนต์เบนซินระบบ Direct Injection เท่านั้น เพราะฉะนั้นราคาติดตั้งเนี่ยจะสูงกว่าชุดแก๊สมาตรฐานปกติในเครื่องยนต์เบนซินรูปแบบเก่านะครับ รูปแบบใหม่ต้องใช้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย อุปกรณ์ต้องมีคุณภาพสูงนะครับ หม้อต้ม หัวฉีดนะครับ ชุดควบคุมแรงดันต่างๆ รวมถึงกล่อง ECU นะครับ จะต้องประมวลผลได้รวดเร็วนะครับสำหรับท่านผู้ใช้รถไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนนะครับ ที่เป็นเครื่องยนต์ระบบ Direct Injection นะครับ สามารถติดตั้งระบบแก๊ส LPG ในรถยนต์ได้นะครับ อย่าลืมหาร้านนะครับที่มีความชำนาญนะครับ ศูนย์บริการที่มีความชำนาญทั้งเครื่องยนต์นะครับ การติดตั้งแก๊สหรือการเลือกอุปกรณ์แก๊สนะครับสำคัญมากนะครับ แล้วก็ช่างที่มีความชำนาญนะครับ ถ้าท่านได้ช่างที่ติดตั้งแก๊สแล้วชำนาญเรื่องเครื่องยนต์ด้วยชำนาญเรื่องระบบแก๊สด้วยนะครับ One Stop Service ครับ จบในที่เดียวนะครับ ปลอดภัยครับ ถ้าท่านเลือกอุปกรณ์คุณภาพสูงเกรดพรีเมียม และช่างที่มีความชำนาญในการติดตั้งระบบแก๊ส LPG ส่วนรถใหม่ป้ายแดงแบบนี้นะครับ ประกันที่ศูนย์หมดในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ แต่ช่างดลมีออกประกันให้นะครับ วงเงิน 4.5 ล้านนานสูงสุด 3 ปี ตัวรถไฟไหม้ 2 ล้านครับ เครื่องยนต์เสียหายจากการใช้แก๊สนะครับ วงเงินซ่อม 1 ล้านบาท ซ่อมที่ศูนย์บริการยี่ห้อนั้นๆที่ท่านติดตั้งเลยนะครับ และประกันบุคคลอีก 1.5 ล้าน รวม 4.5 ล้านนานสูงสุด 3 ปีสำหรับรถใหม่ป้ายแดงแบบนี้นะครับ หรือรถที่ใช้งานไม่ถึง 5,000 กิโล ส่วนรถป้ายดำนะครับที่ใช้งานมาแล้วนะครับ เกิน 5,000 กิโลนะครับ ถือเป็นรถป้ายดำนะครับ ก็จะประกันให้ 1.6 ล้าน ตัวรถไฟไหม้ 1 ล้านครับ เครื่องยนต์เสียหายจากการใช้แก๊สซ่อมศูนย์บริการวงเงินซ่อม 200,000 ประกันบุคคลอีก 400,000 รวม 1.6 ล้านนะครับ นานสูงสุด 1 ปีนะครับ โปรโมชั่นร้านไหนดี โปรโมชั่นร้านไหนโดนนะครับ ท่านจองได้เลยครับ ชั่วโมงนี้นะครับ ราคาอุปกรณ์แก๊สปรับตัวสูงขึ้นของขาดตลาดเป็นระยะระยะนะครับ เพราะนั้นอุปกรณ์แก๊สชั่วโมงนี้นะครับ มันมีปัญหาทั่วโลกครับ ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยประเทศเดียวนะครับ ท่านที่ถูกใจโปรโมชั่นร้านไหนชอบร้านไหน ที่มีความชำนาญทั้งเครื่องทั้งแก๊สนะครับ ตัดสินใจติดตั้งจองมัดจำกันไปได้เลยนะครับ จะได้ประหยัดเลยนะครับ ติดเร็วประหยัดเร็ว ติดก่อนประหยัดก่อนนะครับสำหรับท่านผู้สนใจติดตั้งระบบแก๊ส LPG กับช่างดลนะครับ โทรสายตรง 0964239654 นะครับหรือติดตามเพจ Facebook ช่างดลมาสเตอร์คาร์หรือช่อง Channel YouTube ช่างดลมาสเตอร์คาร์นะครับโทรสายสดถามตอบปัญหารถยนต์ในรายการ Master Car ทุกวันพฤหัสเวลา 10 โมงครึ่งและทุกวันเสาร์ครับทางเพจ Facebook ทาง YouTube Channel ช่างดลมาสเตอร์คาร์เวลา 4 โมงถึง 5 โมงเย็นครับทาง FM 105 ด้วยนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องยนต์ช่วงล่างเบรกคลัตช์รวมทั้งระบบเกียร์ออโตเมติกและระบบแก๊ส LPG NGV ในรถยนต์รถของท่านมีปัญหาเครื่องยนต์มีอาการสั่นสะดุดกระตุกหรือมีอาการเบาดับนะครับโทรสายสดปรึกษาปัญหารถยนต์ในรายการ Master Car ได้เลยธนดลออโต้เซอร์วิสแอนด์ออโต้แก๊สลาดปลาเค้าซอย 52 ติดแก๊สติดตั้งแก๊สงานสวยงานจบหมดปัญหากว่า 20 ปีแห่งการบริการครับ